ของปีนี้มีการจ้างงานผ่านช่องทางออนไลน์ในเอเชียเติบโตสูงถึง 9% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วค่ะ ส่วนประเทศไทยนั้นเติบโตถึง 13% จากการขยายตัวของธุรกิจค้าปลีกแล้วก็ค้าส่ง เพื่อที่จะขยายการลงทุนไปยังหัวเมืองสำคัญที่กำลังเติบโต และมีกำลังซื้อรวมทั้งรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือว่า AEC นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจังหวัดนครราชสีมา อุดรราชธานีนะคะ อุดรธานีขออภัยค่ะ อุบลราชธานี ขอนแก่น เชียงราย เชียงใหม่ ระยอง ชลบุรี แล้วก็สงขลารวมถึงภูเก็ต แล้วก็สุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ ซึ่งในเรื่องดังกล่าวนี้คุณจอยคะกรรมการผู้จัดการของ บริษัท jobsDB นี่เขาก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยมี 5 ตำแหน่งที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ อาชีพ 5 ตำแหน่งก็คือฝ่ายขายแล้วก็บริการลูกค้า วิศวกร IT ธุรการแล้วก็ทรัพยากรบุคคลรวมถึงการตลาดด้วยค่ะ ส่วน 3 กลุ่มธุรกิจที่มีความต้องการบุคลากรเข้าร่วมงานอย่างสม่ำเสมอก็คือ ธุรกิจการจัดการทรัพยากรบุคคล และธุรกิจที่ปรึกษาทรัพยากรบุคคลหรือว่า HR นั่นเองนะคะ อันที่ 2 ก็คือธุรกิจด้าน IT และอย่างที่ 3 ก็คือธุรกิจบริการด้านการเงินค่ะ ส่วนอีก 2 ธุรกิจที่ติดท็อป 5 ใหม่ในปีนี้ก็คือธุรกิจสายการผลิตในทุกอุตสาหกรรม โดยเฉพาะตำแหน่งช่างต่างๆ ที่กำลังขาดแคลนอย่างหนักค่ะ รวมถึงธุรกิจโฆษณาประชาสัมพันธ์ การตลาด เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ช่วยขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโต โดยเฉพาะด้านการตลาดที่ช่วยปรับกลยุทธ์ในการสื่อสารแบรนด์ หรือว่าผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักกับสาธารณะ จนเกิดกำลังซื้อในที่สุดค่ะ ก็เรื่องนี้ก็ปัจจุบันไทยมีความไม่สมดุลในเรื่องของโครงสร้างแรงงานอยู่นะคะ ก็มีทั้งปัญหาแรงงานระดับล่าง แล้วก็มีแรงงานหลายระดับอยู่มากนะคะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาคุณภาพแรงงานไม่ตรงกับความต้องการของตลาดก็ยังคงมีอยู่ค่ะ แรงงานที่เป็นที่สนใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ IT โปรแกรมคอมพิวเตอร์
อืม
แล้วก็คนที่ทำงานทางด้านของโซเชียลมีเดีย เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีใฝ่รู้ พร้อมรับสิ่งใหม่ๆ เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สม่ำเสมอค่ะ กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยนายจ้างก็จะหยิบยื่นงานให้ แล้วก็ส่วนคนที่เกี่ยวข้องกับงานต่างๆเนี่ยก็ควรศึกษาข้อมูลความต้องการทางด้านแรงงานด้วยเพื่อให้การหางานของคุณได้ตรงกับความต้องการมากที่สุดนะคะ